รัฐบาลพร้อมเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างเต็มที่ โดยรัฐมนตรีหลายกระทรวงลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและสำรวจความเสียหาย เพื่อนำข้อมูลมาประกอบการเสนอของงบเยียวยาครั้งที่ 2 ต่อไป
รัฐมนตรีหลายกระทรวงได้กระจายลงพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อรับฟังความต้องการและนำมากำหนดแนวทางเยียวยาครั้งที่ 2ให้ครอบคลุมทุกมิติ ทั้งในส่วนของทรัพย์สินที่เสียหายภาคการเกษตรและภาคแรงงานเพื่อนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีต่อไปเริ่มต้นที่นายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานางมณพรเจริญศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเยี่ยมให้กำลังใจและมอบสิ่งของให้ประชาชนที่บ้านเรือนได้รับความเสียหายทั้งหลังจากกระสุนปืนใหญ่รวมถึงสถานีบริการน้ำมันบ้านผืออำเภอกันทรลักษณ์โดยยืนยันรัฐบาลให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบภัยอย่างเต็มที่พร้อมสั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเร่งตรวจสอบความเสียหายในพื้นที่ และหากเกินขอบเขตอำนาจให้รายงานมายังรัฐบาลเพื่อพิจารณาช่วยเหลือโดยด่วน
อะไรที่รัฐบาลสามารถทำได้บอกกล่าวกันมานะครับ เรายินดีอย่างยิ่งที่จะช่วยกันในการที่จะทำให้ชีวิต ของพวกเรากลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขเหมือนเดิม
นางสาวธีรรัตน์สำเร็จวณิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยติดตามการรื้อถอนบ้านเรือนประชาชนที่เสียหายจากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชาที่บ้านนาสามัคคีตำบลศรีวิเชียรอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีโดยกระทรวงมหาดไทยมอบหมายให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกับจังหวัดและอปท.ลงพื้นที่สำรวจและประเมินค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมตามระเบียบที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนหากบ้านเรือนมีมูลค่าความเสียหายเกินกว่าหลักเกณฑ์ได้ผ่อนผันระเบียบเพื่อให้ช่วยเหลือได้และมีเงินจากกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติจากสำนักนายกรัฐมนตรีที่สามารถมอบความช่วยเหลือได้ทันทีสูงสุด 230,000 บาทต่อหลัง ขณะที่นายอรรถกร ศิริลัทธยากรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์พบปะเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อรับฟังปัญหาและมอบหมายให้เจ้าหน้าที่เร่งสำรวจความเสียหายของพื้นที่การเกษตรและสัตว์เลี้ยงให้ครบถ้วนเพื่อนำข้อมูลไปเสนอต่อคณะรัฐมนตรีในการเร่งรัดจ่ายเงินเยียวยารวมถึงสนับสนุนเครื่องมืออุปกรณ์และปัจจัยการผลิตเพื่อให้เกษตรกรได้รับความช่วยเหลืออย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
ก็มีสัตว์ที่ได้รับความเสียหายบ้างนะครับแล้วก็มีพื้นที่ทางการเกษตรที่ได้รับความเสียหายแต่ต้องเรียนว่าณวันนี้เนี่ยยังไม่สามารถสำรวจได้ครบ 100% เนื่องจากว่าในหลายๆพื้นที่ก็ยังเป็นพื้นที่ที่อันตรายนะครับแต่ว่าหลังจากที่สามารถเข้าพื้นที่ได้แล้วเนี่ยก็ให้เร่งรัดในการลงไปสำรวจพื้นที่ไม่ให้ตกหล่นครับในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในทุกมิติผมยืนยันว่าเรายินดีที่จะดูแลในเรื่องของค่าเสียหายค่าชดเชยต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งในระหว่างนี้เนี่ยทำอย่างไรที่เราจะลดผลกระทบในการสร้างอาชีพต่างๆนะครับ
เช่นเดียวกับนายพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาณโรงเรียนปราสาทวิทยาคารอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์พร้อมรับฟังข้อมูลจากประชาชนในพื้นที่โดยตรงเพื่อนำไปกำหนดกรอบการเยียวยารอบ 2ให้ครอบคลุมการแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานรวมทั้งเร่งจัดทำข้อตกลงกับประเทศศรีลังกาเพื่อจัดหาแรงงานมาทดแทนศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน